หน้าตาจะกินอยู่บ่กระดูกหมูอ่อนโอ้ไปไปกินกันได้เลยพี่น้องแซ่บๆมากันที่เก่าเนาะเฮ็ดกับข้าวอยู่ในห้องคือเก่าข้าวคั่ว มาเด้อสุขุทุกคนกินกราบสวัสดีเด้อยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวเป๋า Channel เนาะเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็มาในเมนูเฮาสิมาแนะนำเสนอนี่เฮ็ดต้มยำเนาะมื้อนี้เนาะนี่ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าเนาะมะขามแล้วก็ผักนี่แหละนี่กระดูกหมูอ่อนแล้วก็หมูสามชั้นนำเนาะให้ใส่เห็ดนำเด้อนี่นี่เห็ดเห็ดเนาะเห็ดซื้อมาแต่ว่าเราบ่มีพริกเผาดอกแต่ว่าเราสิเฮ็ดตำพริกใส่เองหั้นแหละบ่มีพริกเผาจากน้ำมันเดือดแล้วก็เอาตะไคร้อันลงเลยเนาะนี่ใบมะกรูดเราอืมลงไปแล้วก็มะขามนะนี่มะขามของเราใส่ลงไปอืมเดี๋ยวก็ตามด้วยหมูเลยบัดนี้เอาหมูเราหมูสามชั้นกระดูกหมูอ่อนเอาใส่ลงไปอืมอืมปะไว้สักพักหนึ่งก่อนให้มันเดือดเนาะหลังจากน้ำเดือดแล้วเนาะก็สิมาตักฟองอันนี้ออกเนาะอืมแล้วก็เพื่อเราสิไปใส่เดี๋ยวก็ใส่ข้างนอกอันนี้เด้อรสต้มยำก้อนอืมปะไว้สักพักหนึ่งเนาะจากน้ำเดือดได้ที่แล้วก็สิใส่น้ำมะพร้าวต้มยำน้ำข้นเนาะถ้าบ่มีนะก็สิใส่น้ำมะพร้าวเอาเอาเห็ดลงเด้อเนี่ยเห็ดของเราเห็ดขาวเห็ดหยังว่าเหินบ่จักใส่ลงไปเลยอืมเห็ดเดี๋ยวเราก็สิมาปรุงไปเลยนะนะอืมเราบ่มีเกลือเทศเด้อลืมซื้อมาเกลือเทศบ่ได้ใส่เกลือเทศอืมต้มยำน้ำข้นกระดูกหมูอ่อนแล้วก็หมูสามชั้นใส่เห็ดอืมจะได้ละอืมแซ่บนัวขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักกันเด้ออืมเสร็จแล้วเป็นไดน้อหน้าตาจะกินอยู่บ่กระดูกหมูอ่อนโอ้ไปไปกินกันได้เลยพี่น้องแซ่บๆมากันที่เก่าเนาะเฮ็ดกับข้าวอยู่ในห้องคือเก่าข้าวคั่วมาเด้อสุขุทุกคนกินนำกันเนาะไปไปกินกันเด้อบัดนี้มาเด้อนี่แหละเด้อสุขุทุกคนนี่กินนำกันเนาะอืมอืมเฮ็ดน้ำ ไม่แห้งหรอ อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม คลิปนี้ก็จะได้จบเป็นเพียงเท่านี้เนาะทุกคนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีครับ อยู่จังหวัดใดก็ทักทายกันหน่อยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย